สวัสดีครับ พบกับกระผมเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับ ก็เช่นเคยและเช่นเดิมนะครับ ดังที่ผมได้บอกไปนะครับ ว่าช่วงปลายปีนะครับ ก็จะมารับซื้อเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นที่เคยลงประกาศรับซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าจะมาเพิ่มนะครับ เพิ่มราคารับซื้อให้สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ กว่าคลิปที่เคยลงรับซื้อที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมให้เหรียญละ 50,000 บาทนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นที่ผมจะมารับซื้อในคลิปวิดีโอนี้ เป็นเหรียญรุ่นชนิดราคา 50 สตางค์แบบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2535 นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าต้องเป็นปีพ.ศ. 2535 นะครับ แล้วก็อยากจะขอให้ชมคลิปใจเย็นหน่อยนะครับ อย่ารีข้ามนะครับ ถ้ารีข้ามนั้นจะข้ามขั้นตอนการอธิบายไปด้วยนะครับ คลิปแบบนี้นั้นต้องดูให้ละเอียดนะครับ คลิปที่เป็นการรับซื้อนะครับ หรือว่าให้ความรู้นะครับ ต้องดูให้ละเอียดนะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็คือทั้งทางด้านหน้าของเหรียญแล้วก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ แล้วก็เป็นสีทองเหลืองนะครับ ในภาพก็เป็นสีทองเหลืองนะครับ แต่ว่าดูแบบนี้เหมือนจะเป็นสีทองแดงแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นเหรียญสีทองเหลืองนะครับ หรือว่าเนื้อโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั่นเองนะครับ แต่เหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ.นี้นะครับ มีทั้งแบบที่ไม่มีราคาและแบบราคาแพงนะครับ ส่วนภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นี้ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้น เป็นแบบภาพรวมแบบไม่มีราคานะครับ แบบไม่มีราคานั้นผมไม่รับซื้อนะครับ แต่ว่าจะดูแบบไหนอย่างไรถึงจะรู้ว่าแบบไหนมีราคาแบบไหนไม่มีราคานะครับ เดี๋ยวผมก็จะชี้จุดให้ดูนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ ให้ดูแค่ทางด้านหน้าของเหรียญก็พอนะครับ ความแตกต่างนะครับ ส่วนทางด้านหลังของเหรียญนั้นไม่มีความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูทั้งสองแบบนะครับ ทั้งแบบไม่มีราคาและแบบราคาแพงผมตามหานะครับ และบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าแบบราคาแพงผมตามหานั้น เป็นการชื่นชอบเป็นการส่วนตัวกระผมเองนะครับ ถึงอยากจะได้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่ก็คือทั้งสองแบบนะครับ ของเหรียญชนิดราคา 50 สตางค์ปีพ.ศ. 2535 นะครับ แบบภาพทางซ้ายมือทางหน้าจอนะครับ เป็นแบบราคาแพงผมตามหานะครับ ส่วนภาพขวามือทางหน้าจอนั้นเป็นแบบทั่วไปปกติหาง่าย ไม่มีราคานะครับ ความแตกต่างนะครับให้สังเกตนะครับ ถ้าแบบราคาแพงนั้นนะครับ ให้สังเกตพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับ จะไม่ได้อยู่ตรงกึ่งกลางของเหรียญนะครับ จะหย่อน มาทาง ซ้ายของเหรียญนะครับ หรือว่าทางขวามือทางหน้าจอของเราตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะชิดมาทางซ้ายของเหรียญหรือว่าทางขวามือทางหน้าจอนะครับ ชิดมาจนหัวของรอเรือตรงคำว่ารัฐนะครับ จะติดกับพระเศียรของพระองค์ท่านด้านหลังเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ฐานของตัวชอช้างตรงคำว่าเดชนะครับ ก็จะห่างจากพระพักตร์ของพระองค์ท่านมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะห่างมากเลยนะครับ แล้วก็ ตัวเลข9ไทยนะครับ ก็จะชิดกับพระบรมรูปของพระองค์ท่านด้านหลังนะครับ เลข9ไทยนะครับ เห็นไหมครับ และก็ช่องว่างระหว่างขอบเหรียญด้านบนและขอบเหรียญด้านล่างนะครับ ขอบเหรียญด้านบนนะครับ จะไม่ค่อยห่างกับพระเศียรของพระองค์ท่านนะครับ จะมีช่องว่างที่น้อยนะครับ แต่ว่าขอบเหรียญด้านล่างนะครับ จะห่างจากพระบรมรูปของพระองค์ท่านด้านล่างนะครับ จะมีช่องว่างที่มากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับแบบไม่มีราคานะครับ จะตรงข้ามกับแบบที่ผมได้อธิบายมาเมื่อตะกี้นะครับ กดชมเปรียบเทียบเลยนะครับ ผมก็ได้ขึ้นภาพ คู่กันให้ดูแล้วนะครับ หากใครมีแบบราคาแพงที่ผมอธิบายไปทุกจุดนะครับ ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน ผมให้เหรียญละ 50,000 บาทนะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้งานราคาก็จะลดลงนะครับ ตามสภาพนะครับ นี่ก็คือ ID Line กระผมนะครับ